เกาะล้านครับ ก็เกาะล้านเนี่ยก็จะเป็น คนในพัทยาหรือว่าคนในชลบุรีครับ ส่วนมากเนี่ยก็จะข้าม ไปพักผ่อนหรือว่า ไป สัมผัสทะเลที่สวยๆบนเกาะล้านครับ เออเร็วๆเอาวางไว้วางไว้ถอดกางเกงเลยนี่แหละชุดนี้เลย ไป รองเท้าถอดหน่อย มีความกลัวในใจไหม ฮะ ขาสั่น แจ็ค ไปไหมเนี่ย เฮ้ยร่มตัวเนี้ยเนี่ยมันใช้เวลาบินมาแล้วเนี่ยน่าจะประมาณสัก10 ปีด้วย
เอาดีพี่อย่าหลอกเล่นดิบางทีผมก็
มึง เฮ้ยไม่หลอกลมหมดไม่ขโมยออกนู่นฝนข้างหลังมาตอนแรกเราก็ว่าจะพาลูกทัวร์ขึ้นแต่กูไม่ขึ้นเพราะว่า
บางทีผมก็สับสนแล้วว่านี่คือการหลอกเล่นหรือเอาจริงเนี่ย
เฮ้ยเอาจริงถ้า
พอเราแกล้งคนไปเยอะด้วย
เฮ้ยไอ้แจ็คมึงจะนั่งนะวิ่งดิแจ็คมึงวิ่งดิแจ็ควิ่งวิ่ง
เฮ้ยรองเท้าหลุด
ช่างมึง จะไปเที่ยวไหนนะ
เกาะล้านครับ
ไปเที่ยวเกาะล้าน
ครับผม
โอ้โห นี่แหละเราจะไปเอาของฝากที่เกาะล้านครับมา
ได้ เอาน้ำทะเล
น้ำทะเล
เอาน้ำทะเลไปฝากนะ
พาพี่น้องดอยมาขี่เรือครับไป เรือที่นี่นะครับก็ลูกค้าอยากขอขับนี่ก็ ต้องทดสอบก่อนครับว่าขับได้หรือไม่ได้ลูกค้าขับเองได้ <laughs> นะ ก็เหรอ
คนดอย มาทะเล
ฮะ คนดอยมาทะเล เกาะล้านไหม
ไม่เคยมาเลยครับ
ไม่เคยมาเกาะล้าน
ครับ
ลองจับหัวล้านตัวเองดูก่อน คล้ายๆกัน นี่แหละ เกาะล้านกับหัวล้านคล้ายๆกันครับ ปกติครับหาดนวลเนี่ยจะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ใส่ชุดบิกินี่ครับแล้วก็เข้ามาเล่นชายหาดแต่วันนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวใส่ชุดบิกินี่มาเล่นชายหาดเราก็เลย import นางแบบมาเองเดี๋ยวจะได้เห็นล่ะครับ น้ำใสใจจริง สำหรับการพักผ่อนของพวกเราครับวันนี้ นี่แหละครับเรา import นางเอกมาเองเพราะว่านักท่องเที่ยวไม่มี บอกให้เธอถอดชุดผมก็บอก <laughs> นี่แหละ ให้เธอถอดชุดออก มันไม่มีนักท่องเที่ยวจริงๆ อันนี้น้องอุ๋ยเขาจะเป็นไกด์พานำ ให้เราไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆครับ ก็จะเป็น เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่แหละจะพาคุณมาเที่ยวใครอยากมาเที่ยวทะเลมาเด้ออารมณ์ประมาณนี้แหละทะเลอุ้ยผู้ชาย พาอาแพรครับ หนุ่มปางขอนมา ก็จะให้เขาใส่ชุดแบบฝรั่ง
มันไม่ได้นะ
ฮะ
ใส่ชุดเหมือนฝรั่งไม่ได้เลย
เอาสักหน่อยนึง
ไม่ได้
เร็วๆไปเล่นน้ำกับฝรั่ง เอาพูดภาษาอังกฤษกับเขาสิ
ภาษาอังกฤษมันไม่ได้
เอาคุย
หนีเห่าหนีเห่า
อย่างนี้ ฮะ
หนีเห่า
ที่บ้านเรามีอย่างนี้ไหม
ที่บ้านไม่เคยเห็นอาจจะมีแต่ว่าคือมันเห็นที่ลับ
ฮะเห็นที่ลับๆถ้าเรามาเจออย่างนี้
ๆสิวๆหน่อย
เฉียวๆหน่อย <laughs> ถ่ายแบบอยู่เร็วๆ เร็วๆ เร็วๆเอาวางไว้ถอดกางเกงเลย ถอดด้วยไม่งั้นเขาไม่ให้เข้าชุด มันต้องเข้าชุด ถอด นี่แหละมันจะได้เหมือนเขาเห็นไหมนะ เร็วๆถอด นี่แหละชุดนี้เลย ไป
นะครับเปียกหมดแล้วไม่รู้จะใส่อะไรฮะ
เอาไปเลยทีนี้เอาไปดู เอารองเท้าไม่ถอดเหรอ รองเท้าถอดหน่อย ไป <laughs>
นี่เลยครับ
เอาหน้ากากไม่ถอดเหรอ
หน้ากากโอ้ยเอาไป
เอา ไปดูเอาจะไปดูอะไรนี่
แล้วก็เดินตรงไปอย่างเงี้ย
เอาเดินต่อไปเอาเดิน อะไรนะ
ไฟไม่เหมือนบ้านเรา
เอามันไม่เหมือนยังไง
ไฟแดง
ฮะ
ไฟมันแดง
ทรายมันแดง
ครับ
เหรอ แล้วผู้หญิงเหมือนบ้านเราไหมผู้หญิงที่นี่
ผู้หญิง ผิวอาจจะไม่เหมือน
เหรอ ที่บ้านเราแต่งชุดอย่างนี้ไหม
แต่ที่ ไม่แต่งครับไม่แต่ง
ฮะ
ไม่แต่ง
ถ้าที่บ้านเราแต่งชุดอย่างนี้
โอ้ที่บ้านเราแต่งชุดอย่างนี้นี่ สังคมประนาม
เหรอ
ครับ
สังคมประนาม
สังคมประนามครับ
โอ้ไปทาง
เพราะ ยุคของคนดอยจะไม่มียังมาไม่ถึง
โอ้ยังมาไม่ถึงไม่ได้ใส่ชุดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ยังมาไม่ถึง
โอ้
อันนี้อีกไกลอยู่
อีกไกล
ยังอีกไกล
เอาไปคุย
แต่อนาคตเนี่ยอาจจะมี
มาแล้ว เหรอ อนาคต
อนาคตอาจจะ
จะเห็นชาวดอยแต่งชุดแบบนี้
แน่นอน
นี่ ให้ นะ โอ้เอาไหมให้เมียแต่งชุดอย่างนี้เอาไหม
ถ้าแต่มันก็เรื่องของเขาผมบังคับไม่ได้
<laughs> เอาเหรอ
มันเป็นเรื่องของเขา แต่ก็ดีนะ
ชอบไหม ชอบไหมอย่างนี้
ชอบ
ชอบนะ
1 2 3ดีด้วย
ฮะ
1 2 3อ่ะ
โอ้เอาไปชวนเขาเล่นน้ำหน่อยดิ
โอ
ไป้เร็วๆไปใส่ชุด
ผมเนี่ย
เกาะล้านไม่ใช่เฉพาะมีเฉพาะชายหาดสวยๆ แต่เกาะล้านยังมีกิจกรรมอีกหลายอย่างครับที่จะให้คุณได้เห็น ไปขึ้นสองแถวตะลุยเกาะครับ โอ้คักเนาะ เดี๋ยว ฮอดอยู่หั่นแหละบ่ได้บักคัก ฮอด ตายเลย เป็นไงครับเคยเห็นไหม
มาก
เคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นครับ
เขาทำอะไร
เขากำลัง ขี่ โดดร่ม
ฮะ โดดทำไมมันไม่ลง
มันไม่โดดแต่ว่ามันจะขึ้นบินขึ้นไป
เหรอ เอาเพียมาดูเวลาเขาลงเนี่ยเขาจะพับปีกเหมือนนกอะนะ แล้วก็คือปีกพับพับพับเหมือนนกอะนะ ฮะเวลาขึ้นเหรอเขาก็ขึ้นเหมือนนกเลย ไป เอา
สิวเลยนะเนี่ยสิวเลยเนี่ยเห็นอะไรไหม
เอา จังดำมาก่อน มาดูใหม่มาดูใหม่ปะเดี๋ยวนี่แหละเวลาลงก็ลงอย่างเงี้ย นะ นี่เดี๋ยวเขาจะพาขึ้น
เวลาเข้าไปนู่นได้ครับ เราจะลงไปไกลมาก ไปไกล
อ๋อ
ก็ไปไกลกว่า
นี่แหละครับใครที่อยากจะมาขึ้นบิน ที่นี่ครับก็จะมี เพื่อนผมครับ ที่เป็น ครูฝึกที่นี่ครับเขาก็จะพาคุณขึ้นบินครับดูสิครับว่าลูกค้าขึ้นบิน ไปดูลูกค้าขึ้นบินครับ magnet อยู่ครับเราต้องใส่กระเป๋า magnet ครับเรามีกระเป๋าไหม ร้อยแล้วครับ
เดินบินชมวิวธรรมดาก็ได้ หรือจะชอบ
กี่นาทีครับคุณดุล
นะประมาณ 15 นาที
15 นาทีครับหนึ่งไฟล์บิน15 นาทีบินเที่ยวชมเกาะล้านครับสำหรับใครที่อยากจะมาสัมผัส ในบรรยากาศที่เหนือใครเนี่ยมาได้เลยครับที่เกาะล้านขึ้นมาตรง
รับรองว่าวิวสวยจริงๆ
สวยกว่าที่คุณเห็นในท้องทะเล นักท่องเที่ยวนะครับที่มาสัมผัสบรรยากาศ ครั้งแรกไหมครับ ที่ได้บินแบบนี้ มีความกลัวในใจไหม
หัว
ฮะ อ๋อมีความกลัวในใจแต่กล้าที่จะแสดงออกครับอ้าว มาเมื่อนักท่องเที่ยวมีความกลัวในใจ แต่กล้าที่จะแสดงออกก็ ให้พิสูจน์ดูครับว่าความกลัวนั้นจะหายไปไหม
ไปด้านในครับแขนด้านใน เหมือนกันไม่ต้องยกขึ้นครับค่อยลงไปครับเจาะนี่ไว้นี่ อย่างนี้ครับ มา ดูผมนะครับสังเกตที่ผมนะครับ เดฟอยู่ ตามท็อกอยู่สตาร์ท
Okay. So this is on now, it's running. Say hello, red light, happy.
ฮะ ขาสั่น จะทำตัวยังไงเพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุดครับ เพราะว่า ล่มร่อนเนี่ย เราต้องเริ่มจากความปลอดภัยครับสำหรับ พี่แจ็ค ผมคิดว่า ไม่น่าจะปลอดแหก แต่มันมีวิธีเทสไหม
ใช่แต่
ปอดใหญ่ปอดใหญ่
ฮะ
พอดีผมเดาว่าน่าจะเป็นปอดใหญ่นะ
ฮะ
เฮ้ยจริงๆปอดผมไม่ได้แหกนะแต่ว่าอยากขึ้นไปแล้วไปแหกที่ข้างหน้าพี่
เหรอ
อยากไปปอดแหกข้างหน้าอะไรเงี้ย
เอ้ยช่างดำจับแจ็คไปแหกตูดข้างบนเลย บอกว่าพูดมาก ชอบแกล้ง จัดงวดเนี้ย
เอาขอมีดด้วย
เฮ้ยขู่ไว้ก่อน
โอเคพี่ขอบคุณมากครับเดี๋ยวยังไงเราจบไว้เพียงเท่านี้
พี่ดำ เอ้ยมือใจเย็นแจ็ค แจ็คเข้ามาถ่ายรายการ ก็แจ็คแบ็คคูอ่ะมาถ่ายรายการแล้วก็ มันชอบแกล้ง เดี๋ยวงวดนี้ผมจะให้ช่างดำแกล้งมัน
ครับแค่นี้แล้วผมจะไปแต่งตัวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
มาขอพรเฉยๆพี่
เฮ้ย
ผมมาขอพรเฉยๆ นะพี่
มึงเจอ
ผมมาขอพรเฉยๆ ไม่ได้เลยเนี่ยตอนผมเนี่ย
จัดมันแกล้งแต่คนอื่น
เดี๋ยวให้เขาถ่ายให้ได้
ใส่ยังไงวะเนี่ยโอ้โหใครจะใส่เป็นวะเนี่ยพี่
เอา ใส่ไปก่อน
อันเนี้ยลักษณะเนี้ยต้องเป็นง่ามตูดแน่ๆเลยเท่าที่ผมสังเกตอ่ะ
เอา นี่ใส่ไปก่อน
เฮ้ยไหน GoPro เราอยู่ไหนวะไอ้
นี่เดี๋ยวจะใส่ให้ดูเอา
มาไม่เอาใส่
อันนี้
เอาใส่เข้าไป
เอานี้ไว้ข้างบน
กูว่ากูดูจากทรงแล้วกูเวรกรรมกูเนาะกูคงกวนส้นตีนคนอื่นเขาไว้เยอะแหละกูก็เลยโดนกวนส้นตีน
อันนี้ไว้ข้างบนนะ
นั่นแหละเอาแขนสอดนี้สอด
มันไม่ใช่นี่มันแก้มดากเนี่ยเรามองแล้วก็รู้แล้วเนี่ย โอ้โหเนี่ยมันต้องสะพายอย่างนี้เนี่ยดูก็รู้แล้วเนี่ย
นี่ ไม่ใช่ เขา
เวรกรรมนี่จริงๆนะโดนก็ล่วงนะโดนกูสัก
จัด
นี่แหละ
ข้างหลังมันมาแล้ว แล้วเอาก่อนไปก่อน ไปก่อน
แจ็คแจ็ค ไปไหมเนี่ย โอ้ไม่ต้องสามแล้วมึงเอ้ย <laughs> เฮ้ยร่มตัวเนี้ยเนี่ยมันใช้เวลาบินมาแล้วเนี่ย น่าจะประมาณสัก10 ปี แต่ไม่ห่วงมันมีรอยปะเยอะ
ไปไม่ได้แล้วใช่ไหม
เอา landing มา
เกิดเหตุการณ์ไปไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชม
เฮ้ยไปได้
เฮ้ยพี่เอาดี
เฮ้ยชัวร์ ไปวิ่งอย่างเดียวนะ
ฮะอะไรนะพี่ ไปตามสากรรม
เล่นเล่นเล่นเข้าไปเยอะ
เฮ้ยวิ่ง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 อย่างเดียวนะแจ็ค
เอาไว้ด้านในครับ
แจ็ค มึงจะนั่งนะ นั่งเจ็บนะเว้ย
เอาขาไว้ข้างในครับ
ต้องทำไง
วิ่งอย่างเดียว
เหรอ
เออวิ่งอย่างเดียว เอา เขาจะขโมยออกครับตอนนี้
นี่ลมหมดแล้วพี่เอาดีๆนะ
เอาถือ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  ถือถือถือยืดเลยถ่ายเลย ไม่มีโอกาสได้ถ่ายแล้วแจ็ค
ใจเย็นๆพี่
จะไม่เหลือแจ็ค ให้ได้เห็นอีกแล้วครับเพราะว่านี่น่าจะเป็นไฟต์สุดท้ายของแจ็คครับ หลังจากที่ เขา ทำให้คนอื่นผวามาตลอดระยะเวลากว่า5 ปี
แต่ดูพี่เขาสะใจกูมากเลยเนาะ
และครั้งนี้
โอเคเลยใจกู
อ่ะกางมุ้งแล้วเว้ยกางมุ้งแล้วนักบินเขาไม่เคยกางมุ้งนะ
วิ่งนะครับ
ไอ้บุ๊กมาใกล้กันดิบุ๊ก มาใกล้กันเนี่ย
วิ่งนะครับวิ่งนะครับวิ่งนะวิ่งนะวิ่งนะ
เออกดเลย
ข้างบนกดยังวะ
วิ่งนะครับ
ฮะไหนกดเลยกดเลยเฮ้ยไปแล้วอ่ะ
วิ่งนะครับวิ่งนะครับ
มึง
วิ่ง
วิ่งอย่างเดียวนะมึงห้ามนั่งนะ
ใช่อะพี่
ห้ามนั่ง
ไอ้เหี้ยพี่แม่งกูแล้วว่ะ
เอาจริง
ไม่เคยเสียวอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย
เอาช่างดำบอกว่าลมหมดด้วย
เอาดีพี่อย่าหลอกเล่นดิบางทีผมก็
มึง เฮ้ยไม่หลอกลมหมดไม่ขโมยออกนู่นฝนข้างหลังมาตอนแรกเราก็ว่าจะพาลูกทัวร์ขึ้นแต่กูไม่ขึ้นเพราะว่า
บางทีผมก็สับสนแล้วว่านี่คือการหลอกเล่นหรือเอาจริงเนี่ย
เฮ้ยเอาจริงถ้า
เพราะเราแกล้งคนมาเยอะด้วย
เฮ้ยลมมันแทงหลังนะเว้ย
ครับ
เอา
พี่หนึ่งผมจะออกขวานะพี่หนึ่งเดี๋ยวผมออกไปจะไปขวาแล้ว
เออ
มันจะโดนไหมพี่
อะ
ลมมันจะโดนไหมพี่
ไม่
โดนปาดไหมเนี่ยพี่
เอ้ยปากก็ไม่เป็นไรเชือกขาดเส้นหนึ่งมันก็บินได้
มันกลัวปาดเข้าหนังล่มเลยพี่
เอ้ยรั่วก็บินได้ ไม่เห็นร่มส่งของเหรอ
เปลี่ยนใจทันไหมเนี่ยพี่
ส่งให้สุด
เปลี่ยนใจทัน
เฮ้ยแจ็ค มึงเคยโดดร่มป่ะ
เคยโดดอะดิพี่แต่นี่มันดูรู้สึกแบบมันต้อง
เอออันนั้นมันโดดลงมาใช่ไหมเออ
พะวงอ่ะ
พูดใหม่ ไม่ตอนนี้ลมมันจะไปลมหลังเขาแล้ว
ไปเลย take off landing เลย
ลมมันจะไปลมหลังเขาแล้วแล้วก็วันดิ้ง
อ่ะไป
เอายังยัก
วิ่งดิ
ครับ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
ซ้ายหน่อยเลยซ้ายหน่อย
ได้อยู่ ลมฉีดเอาวิ่ง
เอา
เฮ้ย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 
ไอ้แจ็คมึงจะนั่งนะวิ่งดิแจ็คมึงวิ่งดิ
เฮ้ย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 รองเท้าหลุดเฮ้ย
แจ็ควิ่งวิ่ง เออมึงช่างมึงเออ
เอาชิบหายแล้ว รองเท้าก็ไม่มี พี่รองเท้าเอ้ยเอามาใส่ข้างนึงก็ยังดี พี่ยืมรองเท้าหน่อยรองเท้าพี่อะคู่แดงอะ
อ่ะ เฮ้ยเสียใจแจ็คขอยืมรองเท้าอ้าววิ่ง วิ่ง วิ่งวิ่งไอ้แจ็ควิ่งมาวิ่งดิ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  วิ่งดิไอ้แจ็ควิ่งดิวิ่งดิ เอออย่างนั้นแหละโอ้กูสะใจ โอ้โห เฮ้ยอันนี้ <laughs> เออมึงแกล้งคนมานักมึงเป็นไงแจ็ค กลมกล่อมเกาะร้านครับเราจะพาลูกทัวร์แวะแป๊บหนึ่งครับกับร้านกลมกล่อมเกาะร้านครับเพราะว่า เป็นร้านที่ อยากจะชวนเพื่อนๆครับมาแวะ ผ่านครับแล้วก็ร้านนี้เขาทำอะไรบ้างไปดูครับ นี่เลยพี่ตีสวัสดีครับ
ครับผม
ผมพา
ครับพี่ปู ขออนุญาตก่อนนะครับ
ครับผม
ขออนุญาตก่อนครับผม
เพราะว่าเป็นสหายรักกันแล้วก็
สายรักอีสานเขียว
พามาแวะดูร้านครับ นี่ครับ ดูซิว่าน้องแจงเขาจะทำอะไรครับทำอะไรนะครับแจง
ตอนนี้ทำกาแฟร้อนค่ะ
อ๋ออันนี้ก็สูตรของเขาเนี่ยก็คือใช้เป็น
แต่ว่าเดี๋ยวจะทำอเมริกาโน่ชามะนาว
หม้อต้มแบบ โมก้าครับนี่สำหรับ เพื่อนๆที่ขึ้นมาเกาะล้านนะครับแนะนำเลยว่าที่นี่เนี่ยสำหรับการรีวิวจริงๆ ใครที่ชอบมารีวิวครับร้านเนี่ยอยู่ตรงหัวมุมเลยถ้าใครมาเกาะล้านไม่แวะมาร้านนี้นะครับผมบอกได้เลยว่า คุณมาไม่ถึง signature หรือว่า destination ของเกาะล้านครับนี่ กลมกล่อม นี่พาอาตามาดูดีไซน์การจัดร้านครับ เป็นไงฮะลกๆแต่ เห็นไหมแก้วแต่เขาก็ยังสามารถเอามาเป็นการปรุงแต่งอันนี้ของพระอาจารย์ นี่เห็นไหมเราต้นตำรับกาแฟไม่ได้เอากาแฟมาฝาก
เสื้อคนเบิกทางของแก รอบนี้ขออนุญาต
ครับ
แทนความห่วงใยเป็นมิตรภาพคืนกันนะครับผมไม่ใช่นักฟุตบอลก็มอบเสื้อได้
ครับผม นี่แหละครับวิถีชีวิตของร้านกลมกล่อมครับ
ครับผม
เราพาอัตตะเนี่ยขึ้นมายัง
จากภูเขาสู่ทะเล
จากภูเขาสู่ทะเลเพื่อมาเรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างครับต้องมาครับร้านกลมกล่อม ยังก็คือว่ายังไม่มีเนี่ยนักท่องเที่ยวเวลาเพราะถ้าเราเดินเตะทรายก็อาจจะเหยียบโยได้ ร้านกลมกล่อมนะครับ เป็นร้านที่เก็บเศษขยะ ทุกชิ้นที่อยู่ตามชายหาดครับทุกวันจันทร์เขาจะออกไปเก็บขยะเพื่อมา เก็บไว้ที่ร้านเพื่อมาประดับร้าน ให้ได้สีสันอย่างที่เห็นนี่แหละครับ